ลุงตู้ผู้จากไป งานนี้เขียนขึ้นเพื่อระลึกถึงการจากไปของลุงตู้ ผู้บุกเบิกสมุนไพรไทยในนามกัญชา ซึ่งเป็นความหวังของประชาชนคนไทยในทุกถิ่นที่ หวังอยากได้มียาเพื่อการรักษาโรค และการเข้าถึงการรักษาอย่างเท่าเทียม โดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ สักวันหนึ่งฝันนั้นคงเป็นจริง ขอคารวะลุงตู้ กัญชาชน ผู้จากไปในที่ที่จากมา ไปในที่ที่จากมา ร้องโหยหาสิ่งใดไม่ กลบเรื่องราวเมื่อเผาไฟ อยู่ที่ไหนตายเหมือนกัน ลุงตู้ผู้บุกเบิก ไม่ละเลิกเส้นทางฝัน สู้มานานหลายปีวัน ที่สุดนั้นท่านมีดี ยาดองของลุงตู้ ไม่เลิศหรูดูศักดิ์ศรี รสชาติยาดองดี สมศักดิ์ศรีคนดองยา ลุงตั้งใจไม่ได้ลุ้น เป็นบุญคนทำยา พี่น้องลาวเขารู้ว่า ลุงทำยารักษาใจ ลุงตู้ผู้บุกเบิก ไม่ละเลิกกลับมาใหม่ เร่งศึกษากัญชาไทย เพื่อจะได้รับใช้คน ไปดีที่สมสุข อย่าได้ทุกข์คืนหมองหม่น เก็บเรื่องราวของผู้คน อย่าทุกข์ทนบนทางไป เก็บเรื่องราวของผู้คน อย่าทุกข์ทนบนทางไป ประทีปแซมไพร ปลายสิงหาคม 2563 ค่ำคืนที่สูญเสีย ลุงตู้ผู้จากไป